ความสัมพันธ์และการพึ่งพิง การยุติลงของความรุนแรง ซึ่งเราเพิ่งพิจารณาไปนั้น มิได้หมายถึงสภาวะจิตที่สงบอยู่กับตัวมันเองเท่านั้น แต่สงบสันติอยู่ในความสัมพันธ์ทั้งหมด ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ อยู่บนพื้นฐานของการสร้างมโนภาพ อันเป็นนกลไกของการปกป้องตนเอง เราแต่ละคน สร้างมโนภาพเกี่ยวกับคนอื่นในความสัมพันธ์ทั้งหมด และมโนภาพนี้เองที่สัมพันธ์กัน มิใช่มนุษย์สัมพันธ์กัน ภรรยา สร้างภาพเกี่ยวกับสามี ส่วนสามี ก็สร้างภาพเกี่ยวกับภรรยา บางทีอาจจะเป็นไปโดยไม่รู้ตัว แต่มโนภาพก็มีอยู่ เรามีมโนภาพเกี่ยวกับประเทศของเรา เกี่ยวกับตัวเรา เราทำให้ภาพเสมือนจริงนี้เข้มข้นขึ้นตลอดเวลา โดยการพอกพูนมันให้มากขึ้นมากขึ้น ภาพเหล่านี้เองที่สัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างมนุษย์สองคนหรือหลายคนสิ้นสุดลง เมื่อมีการสร้างมโนภาพขึ้น ความสัมพันธ์ที่ยืนพื้นอยู่บนมโนภาพเหล่านี้ ไม่อาจนำมาซึ่งสันติสุข เพราะมโนภาพ เป็นสิ่งที่ความคิดปั้นแต่งขึ้น และเรา ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในนามธรรมอันเลื่อนลอย แต่เราทุกคนทำอย่างนั้น เราดำเนินชีวิตอยู่ในแนวคิด ทฤษฎี สัญลักษณ์ และในมโนภาพที่เราสร้างขึ้น เกี่ยวกับตัวเราและผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่ความเป็นจริงทั้งสิ้น ความสัมพันธ์ทั้งหมดของเรา ไม่ว่าเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติ แนวคิด หรือผู้คน ยืนพื้นอยู่บนการสร้างภาพ ดังนั้น จึงมีความขัดแย้งอยู่ร่ำไป การมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยสันติสุขภายในตัวเราและในความสัมพันธ์กับผู้อื่น จะเป็นไปได้อย่างไร เมื่อพิจารณาดูแล้ว ชีวิต เป็นกระแสแห่งความสัมพันธ์ มิเช่นนั้น ชีวิตก็หามีอยู่ไม่ และหากว่าชีวิตยืนพื้นอยู่บนนามธรรมอันเลื่อนลอย บนแนวคิด หรือสมมุติฐานที่เป็นทฤษฎี วิถีชีวิตที่อยู่ในแนวคิดเช่นนั้น จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่กลายเป็นสนามรบอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้น เป็นไปได้หรือ ที่บุคคล จะดำรงชีวิตโดยมีระเบียบสมบูรณ์ในจิตใจ ปราศจากแรงผลักดัน การลอกเลียน การกดข่ม หรือการทำให้บริสุทธิ์สูงส่ง เขาสามารถทำให้เกิดระเบียบที่มีคุณสมบัติอันทรงชีวิตภายในตนเองได้ไหม ระเบียบนี้ ไม่อยู่ในกรอบของแนวคิด แต่เป็นความสงบเงียบภายใน ซึ่งไม่อาจถูกรบกวนได้ ไม่ว่าในขณะใด ไม่ใช่ระเบียบในโลกจินตนาการตามตำนานปรัมปราอันเหลือเชื่อ แต่เป็นระเบียบในชีวิตทุกๆวันที่บ้านและที่ทำงาน ผมคิดว่า เราควรพิจารณาปัญหานี้อย่างรอบคอบ เพราะว่าในจิตสำนึกของเรา ไม่มีจุดใดที่ไม่ถูกกระทบกระทั่งด้วยความขัดแย้ง ความสัมพันธ์ของเราทั้งหมด ทั้งกับคนที่เราใกล้ชิดสนิทที่สุด และกับเพื่อนบ้าน หรือสังคม มีความขัดแย้งอยู่เป็นนิจ ความขัดแย้งคือความไม่ลงรอยกัน สภาวะที่แยกออกจากกัน แบ่งแยกเป็นฝักฝ่าย มีคู่ตรงข้าม เมื่อสังเกตตัวเราและความสัมพันธ์ของเรากับสังคม จะเห็นว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของเราทุกระดับ มีแต่ความขัดแย้ง ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ก็นำมาซึ่งการตอบสนองที่ผิวเผิน ผลคือความหายนะ มนุษย์ยอมรับความขัดแย้งว่าเป็นธรรมชาติของการดำรงชีวิตในแต่ละวัน เพราะเรายอมรับการแข่งแย่งแข่งขัน ความอิจฉาริษยา ความก้าวร้าว ความโลภ ว่าเป็นวิถีชีวิตตามธรรมชาติ เมื่อเรายอมรับวิถีชีวิตเช่นนั้น เราก็ยอมรับโครงสร้างของสังคมที่เป็นอยู่ และมีชีวิตอยู่ในแบบแผนแห่งความน่าเคารพนับถือ นั่นคือสิ่งที่พวกเราติดกับ เพราะเรากระหายจะเป็นที่นับหน้าถือตา เมื่อเราตรวจสอบจิตและใจของเรา วิธีที่เราคิด ที่เรารู้สึก ที่เรากระทำในชีวิตทุกวี่วัน เราจะสังเกตเห็นว่า ตราบใดที่เรายังทำตัวให้สอดคล้องกับแบบแผนของสังคม ชีวิต ต้องกลายเป็นสังเวียนการต่อสู้ แต่หากเราไม่ยอมรับ ซึ่งไม่มีศาสนบุคคลใดที่ยอมรับสังคมที่มีสภาพเช่นนี้ เมื่อไม่ยอมรับ เราก็จะเป็นอิสระจากโครงสร้างทางจิตใจของสังคม เรามั่งคั่งร่ำรวยด้วยสิ่งต่างๆของสังคม สิ่งที่สังคมสร้างขึ้น ในตัวเรา และที่เราสร้างขึ้นในตัวเอง คือความละโมบ ความริษยา ความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉา ความกังวล เรามั่งคั่งด้วยสิ่งเหล่านี้ ศาสนาต่างๆทั่วโลกเทศสั่งสอนเรื่องความมักน้อย พระภิกษุสงฆ์ห่มจีวร เปลี่ยนชื่อสกุล โกนหัว อยู่ในกุฏิ ถือสัตย์ปฏิญาณตนอยู่ในความสันโดษ มักน้อย และถือพรหมจรรย์ ทางตะวันออก นักบวชพันกายด้วยผ้าผืนเดียว จีวรผืนเดียว และกินอาหารมื้อเดียว เราพากันยกย่องความมักน้อยอย่างนั้น คนเหล่านั้น แม้ครองผ้าแห่งความมักน้อย แต่ภายในจิตใจพวกเขา ยังมั่งคั่งด้วยสรรพสิ่งของสังคม เพราะเขายังแสวงหาตำแหน่ง สถานภาพ และเกียรติยศ ยังคงสังกัดกลุ่มที่มีแบบแผนนั่นนี่ ศาสนานั้นนี้ เขายังมีชีวิตอยู่ในความแบ่งแยกทางวัฒนธรรมและจารีต นั่นหาใช่ความมักน้อยไม่ ความมักน้อย คือการเป็นอิสระจากสังคมอย่างสิ้นเชิง ถึงแม้ว่าเขาจะมีเสื้อผ้ามากกว่า กินอาหารหลายมื้อกว่า แต่โอ้พระเจ้า ใครจะสนใจในเรื่องพวกนี้ ทว่าโชคไม่ดีเลย ที่ผู้คนส่วนใหญ่ล้วนมีแรงผลักที่อยากแสดงตัวให้เป็นเป้าสายตาของผู้อื่น เมื่อจิตเป็นอิสระจากสังคม ความสันโดษมักน้อยนี้ กลายเป็นสิ่งงดงามน่าอัศจรรย์ เราต้องยากจนในภายใน เพราะจากนั้น จะไม่มีการแสวงหา ไม่ถามหา ไม่ปรารถนาอะไรเลยทั้งสิ้น ความยากจนภายในนี้เท่านั้น ที่สามารถประจักษ์ถึงสัจจะแห่งชีวิต ซึ่งไม่มีความขัดแย้งใดเลย ชีวิตเช่นนี้ เป็นพรอันประเสริฐ ที่ไม่อาจค้นพบได้ในโบสถ์หรือในวัด เราจะปลดปล่อยตัวเราให้เป็นอิสระจากโครงสร้างทางจิตใจของสังคมได้อย่างไร ซึ่งก็คือปลดปล่อยจากแก่นแท้ของความขัดแย้ง ไม่ยากเลย ที่จะเล็มหรือตัดกิ่งก้านสาขาของความขัดแย้งออกไป แต่เรากำลังถามตัวเราว่า เป็นไปได้หรือไม่ ที่จะมีชีวิตภายในที่สงบสุข เต็มเปี่ยม และภายนอกก็สงบสันติ ซึ่งไม่ได้หมายความว่า เราอยู่อย่างเรื่อยเฉื่อย ดักดาน ไม่สนใจสิ่งใด แต่ตรงกันข้าม เรากลับตื่นตัว เปี่ยมด้วยพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ เป็นพลวัต มีชีวิตชีวา การทำความเข้าใจและเป็นอิสระจากปัญหาใดๆ เราต้องการความมุ่งมั่นแรงกล้า และพลังงานอันต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่พลังงานทางกายและทางสมองเท่านั้น แต่เป็นพลังงานที่ไม่ขึ้นอยู่กับเจตจำนงใดๆ ไม่พึ่งพิงสิ่งกระตุ้นจิต หรือสิ่งเสพติด หากเราพึ่งพิงสิ่งกระตุ้นเร้าใดๆ สิ่งนั้นเองจะทำให้จิตทื่อและไม่ละเอียดอ่อน ไวต่อการรับรู้ โดยการเสพยาบางชนิด เราอาจพบว่ามีพลังงานเพียงพออยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่จะดูสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อหมดฤทธิ์ยา เราก็กลับคืนสู่สภาพเก่า แล้วกลับต้องพึ่งยามากยิ่งขึ้น ดังนั้น สิ่งเร้าทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นของศาสนา แอลกอฮอล์ หรือยาเสพติด หรือเป็นถ้อยคำที่จารึก หรือกล่าวไว้ ทั้งหมดนี้นำไปสู่การพึ่งพิงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การพึ่งพิงนั้น ขวางกั้นเราจากการเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยตัวเราเอง เราจึงไม่มีพลังงานที่สำคัญยิ่งของชีวิต เราโชคร้ายที่จิตเราต้องพึ่งพิงอะไรบางอย่าง เหตุใดเราจึงพึ่งพิง ทำไมจึงมีแรงผลักให้พึ่งพิง เรากำลังพินิจดูร่วมกัน คุณไม่ได้รอคอยให้ผมบอกถึงสาเหตุที่คุณพึ่งพิง ถ้าหากเราสืบค้นไปด้วยกัน เราจะค้นพบด้วยกัน การค้นพบนั้นจะเป็นของคุณ เมื่อเป็นของคุณ มันก็จะให้พลังงานแก่คุณ ผมค้นพบด้วยตนเองว่า ผมพึ่งพิงอิงอาศัยอะไรบางอย่าง อิงอาศัยผู้ฟัง ซึ่งกระตุ้นเร้าผม ผมได้พลังชนิดหนึ่งจากผู้ฟัง จากการพูดต่อหน้าฝูงชน ผมอิงอาศัยผู้ฟังเหล่านั้น ไม่ว่าเขาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม ยิ่งเขาไม่เห็นด้วย เขายิ่งให้พลังแก่ผม ถ้าเขาเห็นด้วยกับผม มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ตื้นเขิน และกลวงเปล่าอย่างยิ่ง ดังนั้น ผมค้นพบว่า ผมจำต้องอาศัยผู้ฟัง เพราะการพูดต่อหน้าผู้คนเป็นสิ่งเร้าใจอย่างยิ่ง เพราะอะไรหรือ เพราะเหตุใดผมจึงพึ่งพิง เพราะว่าในตัวผมนั้น ตื้นเขินยิ่งนัก ผมไม่มีอะไรเลย ไม่มีแหล่งพลังงานอันเต็มเปี่ยม พรั่งพร้อมและส่งชีวิต ไม่มีพลังขับเคลื่อนที่มีชีวิต ด้วยเหตุนี้ ผมจึงพึ่งพิง ผมได้ค้นพบสาเหตุแล้ว ทว่าการค้นพบสาเหตุจะปลดปล่อยผมจากการพึ่งพิงได้หรือ การค้นพบสาเหตุ เป็นเพียงการใช้ปัญญาทางความคิด ย่อมไม่อาจปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระจากการพึ่งพิง การยอมรับแนวคิดผ่านปัญญาทางความคิด การยอมรับอุดมคติด้วยอารมณ์ ไม่สามารถปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระจากการพึ่งพิงสิ่งที่เร้าใจได้ สิ่งที่จะทำให้จิตเป็นอิสระจากการพึ่งพิง คือการเห็นโครงสร้างและธรรมชาติของการกระตุ้นเร้าและการพึ่งพิง และเห็นว่าการพึ่งพิงทำให้จิตโง่ ทื่อ และไม่ตื่นตัวอย่างไร การเห็นแจ้งถึงทั้งหมดเท่านั้นที่ปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระ ผมต้องถามค้นต่อไปว่า การเห็นทั้งหมดนั้นหมายถึงอะไร ตราบที่ผมยังมองชีวิตจากทัศนะ หรือประสบการณ์ใดที่ผมรัก และให้ค่ามัน หรือมองจากความรู้ใดโดยเฉพาะที่ผมรวบรวมไว้ ซึ่งเป็นภูมิหลังของผม นั่นก็คือ ความเป็นผม ตราบนั้น ผมไม่สามารถเห็นได้ทั้งหมด ผมอาจจะค้นพบสาเหตุที่ผมพึ่งพิง โดยอาศัยปัญญาทางความคิด ทางถ้อยคำ หรือโดยการวิเคราะห์ แต่ทว่าอะไรก็ตามที่ความคิดทำการสำรวจตรวจสอบ จะต้องถูกแยกออกเป็นส่วนย่อยๆ อย่างไม่อาจเลี่ยงได้ ผมจะสามารถเห็นความเป็นทั้งหมดของสิ่งใดได้ ก็ต่อเมื่อความคิดไม่เข้ามาแทรกแซงเท่านั้น แล้วผมก็ประจักษ์ถึงความเป็นจริงว่า ผมพึ่งพิง ผมเห็นสิ่งที่เป็นอยู่จริง โดยปราศจากความชอบหรือไม่ชอบ ผมไม่ได้ต้องการกำจัดการพึ่งพิงนั้น ไม่ต้องการเป็นอิสระจากสาเหตุของการพึ่งพิง ผมเพียงแต่สังเกต เมื่อมีการสังเกต ผมก็มองเห็นภาพทั้งหมด ไม่ใช่เห็นเพียงส่วนเดียว เมื่อจิตเห็นภาพทั้งหมดได้ อิสรภาพก็เกิดขึ้น ขณะนี้ ผมค้นพบว่า พลังงานถูกจ่ายออกไปอย่างกระจัดกระจาย เมื่อมีการแบ่งแยกออกเป็นส่วนย่อยๆ ผมได้ค้นพบต้นเหตุที่ทำให้พลังงานกระจัดกระจาย คุณอาจคิดว่า จะไม่มีการสูญเสียพลังงานถ้าหากคุณลอกเลียนแบบ ถ้าคุณยอมรับอำนาจเหนือ ถ้าคุณพึ่งพิงนักบวช พระ พิธีกรรม ความเชื่อฝังหัวที่ไม่มีการพิสูจน์ พึ่งพิงพรรคพวก หรืออุดมคติบางอย่าง แต่การทำตามและยอมรับอุดมคติไม่ว่ามันจะดีหรือเลว ไม่ว่าจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็ตาม มันก็คือกิจที่แบ่งแยก ฉะนั้นจึงเป็นต้นเหตุของความขัดแย้ง ความขัดแย้งย่อมเกิดขึ้นแน่นอน ตราบใดที่มีการแบ่งแยกระหว่าง สิ่งที่ควรจะเป็น และสิ่งที่เป็นอยู่จริง ความขัดแย้งเป็นการสูญเสียพลังงาน ถ้าคุณถามตัวคุณเองว่า ผมจะเป็นอิสระจากความขัดแย้งได้อย่างไร คุณกำลังสร้างปัญหาขึ้นอีก คุณกำลังทำให้ความขัดแย้งเพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณเพียงแค่ดูมันอย่างที่เป็นอยู่จริงเท่านั้น เห็นมันเหมือนที่คุณเห็นวัตถุที่จับต้องได้ เห็นตรงๆ เห็นชัดเจน เมื่อนั้น คุณจะเข้าใจเนื้อแท้ของสัจจะแห่งชีวิต ซึ่งในภาวะนั้นไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น พูดอีกนัยหนึ่ง เราเปรียบเทียบสิ่งที่เราเป็นกับสิ่งที่คิดว่าเราควรจะเป็นอยู่เสมอ สิ่งที่เราควรจะเป็น คือสิ่งที่เราคิดขึ้นว่า เราควรจะเป็นเช่นไร ภาวะตรงกันข้ามเกิดขึ้นเมื่อมีการเปรียบเทียบ ไม่เพียงเปรียบเทียบกับอะไรบางสิ่งหรือใครบางคน แต่เปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณเคยเป็นในอดีต ดังนั้นจึงมีความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่เคยเป็นและสิ่งที่เป็นอยู่จริง สิ่งที่เป็นอยู่จริงมีอยู่เมื่อไม่มีการเปรียบเทียบเท่านั้น การมีชีวิตอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่จริงคือการอยู่อย่างสันติ แล้วคุณจะสามารถให้ความใส่ใจทั้งหมดต่อสิ่งที่เป็นอยู่จริงในตัวคุณได้ โดยไม่วอกแวก เบี่ยงเบน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความสิ้นหวัง ความน่าเกลียด ความโหดร้าย ความกลัว ความกังวล ความอ้างว้างและเดียวดาย คุณอยู่กับมันได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อนั้นไม่มีภาวะตรงกันข้าม ฉะนั้นจึงไร้ซึ่งความขัดแย้ง ทว่าเราเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นตลอดเวลา กับคนที่รวยกว่า ฉลาดเฉลียวกว่า มีเชาวน์ปัญญาดีกว่า มีความอาทรมากกว่า มีชื่อเสียงกว่า นั่นกว่า นี่กว่า ความกว่ามีบทบาทสำคัญเหนือธรรมดาในชีวิตเรา การเทียบวัดตัวเรากับบางสิ่งหรือบางคนตลอดเวลา เป็นหนึ่งในสาเหตุเบื้องต้นของความขัดแย้ง เหตุใดจึงมีการเปรียบเทียบตลอดเวลา เพราะอะไรคุณจึงเปรียบเทียบตัวคุณกับคนอื่น การเปรียบเทียบนี้ถูกสั่งสอนมาตั้งแต่เด็ก ในทุกๆโรงเรียน กอไก่จะถูกเปรียบเทียบกับขอไข่ และกอไก่ก็ทำลายตัวเขาเอง เพื่อพยายามจะเป็นเหมือนขอไข่ เมื่อคุณไม่เปรียบเทียบเลย เมื่อไม่มีอุดมคติ ไม่มีสิ่งที่ตรงกันข้าม ไม่มีปัจจัยที่ทำให้เกิดคู่ตรงข้าม คุณก็ไม่ดิ้นรนเพื่อให้แตกต่างจากสิ่งที่คุณเป็นอีกต่อไป แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับจิตคุณ จิตคุณก็ยุติการสร้างสภาวะตรงกันข้าม และกลับกลายเป็นสติปัญญาอันใหญ่หลวง ละเอียดอ่อน ฉับไวอย่างสูง มีสมรรถนะของความมุ่งมั่นอันกล้าแกร่ง เพราะความพยายามคือสิ่งที่ทำให้ความมุ่งมั่นกระเจิดกระเจิง ความมุ่งมั่นเป็นพลังที่สำคัญและจำเป็น คุณไม่สามารถทำอะไรได้โดยปราศจากความมุ่งมั่นอันกล้าแกร่ง ถ้าคุณไม่เปรียบเทียบตัวคุณกับคนอื่น คุณจะเป็นอย่างที่คุณเป็น โดยการเปรียบเทียบ คุณหวังที่จะวิวัฒน์ขึ้น เจริญเติบโตขึ้น มีสติปัญญามากขึ้น สวยสดงดงามขึ้น แต่คุณจะเป็นเช่นนั้นได้หรือ ความเป็นจริงคือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ โดยการเปรียบเทียบ คุณแยกย่อยความเป็นจริง ซึ่งเป็นการสูญเสียพลังงาน การเห็นสิ่งที่คุณเป็นอยู่จริงโดยไม่มีการเปรียบเทียบ จะให้พลังงานเพื่อการเฝ้าดูแก่คุณอย่างมหาศาล เมื่อคุณสามารถมองตนเองโดยปราศจากการเปรียบเทียบ คุณก็พ้นไปจากการเปรียบเทียบ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่า จิตดักดานอยู่ในความพอใจ ทว่าเราเห็นจุดสำคัญว่า จิตสิ้นเปลืองพลังงานไปอย่างไร พลังงานซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจความเป็นทั้งหมดของชีวิต ผมไม่ต้องการรู้ว่า ผมขัดแย้งกับใคร ผมไม่ต้องการรู้ถึงความขัดแย้ง ในส่วนรอบนอกของชีวิตผม แต่ผมต้องการรู้ว่า ทำไม จึงต้องมีความขัดแย้ง เมื่อผมถามคำถามนี้ต่อตนเอง ผมเห็นปัญหารากฐานเลยทีเดียว ว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งรอบนอก และวิธีแก้ไขมัน ผมสนใจที่แก่นแท้ของปัญหา ผมมองเห็น บางทีคุณอาจจะเห็นเช่นกัน ผมเห็นว่า ถ้าหากไม่เข้าใจธรรมชาติของความอยากให้ถ่องแท้ ความขัดแย้งต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ความอยาก เป็นความขัดแย้งเสมอ ผมอยากได้สิ่งที่แย้งกัน ซึ่งไม่ได้หมายความว่า ผมต้องทำลายความอยาก ยับยั้ง ควบคุม หรือแปรเปลี่ยนมันให้สูงค่า ผมเพียงเห็นว่า ความอยากในตัวมันเองเป็นคู่แย้ง ส่วนสิ่งที่เราอยากนั้นไม่ใช่คู่แย้ง ธรรมชาติของความอยากนั่นเองที่มีคู่ขัดแย้ง ผมจึงต้องเข้าใจธรรมชาติของความอยากก่อนที่ผมจะเข้าใจความขัดแย้งได้ ในตัวเราเองอยู่ในสภาวะตรงข้ามที่แย้งกัน สภาวะแย้งกันเช่นนี้เกิดขึ้นโดยความอยาก ความอยากเป็นการไขว่คว้าหาความสุขเพลิดเพลิน แต่ในขณะเดียวกันก็หลีกเลี่ยงจากความเจ็บปวดซึ่งเคยประสบมาก่อนแล้ว เมื่อเราเห็นว่าความอยากเป็นรากเหง้าของความขัดแย้งทั้งปวง ความอยาก เป็นทั้งความต้องการและไม่ต้องการในสิ่งนั้น เป็นการเคลื่อนไหวที่มีคู่ตรงข้าม เมื่อเราทำสิ่งที่มีความสุขเพลิดเพลิน ย่อมไม่มีความพยายามเลย มีหรือเปล่า แต่ความสุขเพลิดเพลินนำความเจ็บปวดเข้ามาด้วย จึงเกิดการดิ้นรน ที่จะหลีกหนีความเจ็บปวด และนั่น เป็นการสูญเสียพลังงานเช่นกัน ทำไมจึงมีภาวะตรงกันข้ามด้วยเล่า มีสิ่งที่เป็นคู่ตรงข้ามกันในธรรมชาติ เช่น ชายและหญิง ความสว่างและความมืด กลางคืนและกลางวัน แต่ภายในหรือในทางจิตใจ ทำไมจึงมีสิ่งตรงกันข้าม โปรดไตร่ตรองเรื่องนี้ไปพร้อมกับผมให้ถึงที่สุด อย่ารอให้ผมบอกคุณ คุณต้องฝึกจิตหรือสมองของคุณให้รู้จักค้นหาคำตอบ คำพูดของผมเป็นเพียงกระจกสะท้อนให้คุณสังเกตเห็นตนเอง ทำไมเราจึงมีภาวะตรงข้ามในทางจิตใจ หรือเป็นเพราะเราถูกเลี้ยงดูมาให้เปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่เสมอ เราถูกกำหนดเงื่อนไขว่า อะไรถูกและอะไรผิด อะไรดีและอะไรเลว อะไรคือความมีศีลธรรมและไร้ศีลธรรม หรือว่าคู่ตรงข้ามเกิดขึ้น เพราะเราเชื่อว่า การคิดสร้างคู่ตรงข้ามกับความรุนแรง ความอิจฉาริษยา ความใจดำ จะช่วยให้เราขจัดสิ่งเหล่านั้นได้ เราใช้คู่ตรงข้ามเพื่องัดง้างถอดถอนสิ่งที่เป็นอยู่จริง หรือว่ามันเป็นเพียงการหลบหนีจากความเป็นจริงเท่านั้น คุณใช้สิ่งตรงกันข้ามเป็นหนทางหนีจากความเป็นจริง ซึ่งคุณไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร หรือเป็นเพราะคุณได้รับการสั่งสอนโดยการโฆษณาชวนเชื่อมานานปี ว่าคุณต้องมีอุดมคติที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เป็นอยู่จริง เพื่อจะได้ต่อสู้และจัดการกับความเป็นจริงณขณะนี้ได้ เมื่อมีอุดมคติ คุณคิดว่ามันจะช่วยคุณกำจัดสิ่งที่เป็นอยู่จริงได้ แต่มันไม่เคยทำได้ คุณอาจจะพร่ำเทศนาเรื่องอหิงสาไปชั่วชีวิตคุณ แต่ตลอดเวลานั้น คุณกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรุนแรง คุณมีแนวคิดสรุปรวบยอดว่า คุณควรจะเป็นอย่างไร และควรทำอย่างไร ทว่าในความเป็นจริง คุณทำสิ่งตรงกันข้ามตลอดเวลา ดังนั้น คุณจะเห็นว่าหลักการ ความเชื่อ และอุดมคติ ย่อมนำไปสู่การเสแสร้ง ชีวิตที่ไม่สัตย์ซื่อ อุดมคติก่อให้เกิดสิ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็นอยู่จริง ถ้าหากคุณรู้ว่าจะอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่จริงอย่างไร สิ่งตรงข้ามก็ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้น การพยายามที่จะเป็นเหมือนใครบางคน หรือเหมือนคนในอุดมคติของคุณ เป็นสาเหตุหลักอย่างหนึ่งของความไม่ลงรอย ความสับสน และความขัดแย้ง จิตที่สับสน ไม่ว่าจะทำอะไรในระดับใด จะยังสับสนอยู่ร่ำไป การกระทำใดที่เกิดจากความสับสน ย่อมนำไปสู่ความสับสนยิ่งยิ่งขึ้น ผมประจักษ์ตรงนี้ชัดแจ้ง ผมเห็นมันอย่างแจ่มแจ้ง เหมือนเห็นอันตรายทางกายภาพอย่างฉับพลัน แล้วอะไรที่เกิดขึ้น ผมก็หยุดการกระทำจากความสับสน ดังนั้น การไม่กระทำ คือการกระทำอันสมบูรณ์ จากหนังสือ อิสรภาพเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่รู้